ถ้าฉันรู้ว่ามีสิ่งที่มีประโยชน์เช่นนี้ ฉันจะไม่ใช้เงินจ้างบริษัทตกแต่งมาซ่อมรอยรั่วให้ฉัน นี่คือสเปรย์ซ่อมแซมรอยรั่วกันน้ำรุ่นที่ แปด ของเยอรมัน รับประกันของแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หากคุณมีหลังคาร้าวและรั่วซึมในบ้านของคุณด้วย กระเบื้องเหล็กสีรั่ว ขอบหน้าต่างรั่ว รอยแตกในผนังกำลังรั่ว ท่อน้ำรั่ว ตอนนี้คุณสามารถแก้ปัญหาได้ด้วยตัวเอง มีความเหนียวดี ความหนาแน่นสูงทนต่ออุณหภูมิสูงต่อต้านริ้วรอย ไม่จำเป็นต้องย่างไฟ ใช้งานง่าย ทุกคนรู้ดี ไม่เป็นพิษและไม่เป็นอันตราย สีเขียวและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม หลังจากฉีดพ่นจะแข็งตัวเป็นแผ่นฟิล์ม ทนต่อการสึกหรอและทนต่อขั้นตอน
มีรอยแตกร้าวที่ผนังและมีรูที่พื้น เพื่อนๆจะต้องอ่านให้ละเอียด นี่คือสเปรย์ซ่อมรอยรั่วกันน้ำรุ่นใหม่จากเยอรมัน แก้ปัญหาน้ำรั่วซึมบริเวณหน้าต่างด้านนอกเป็นพิเศษ รอยแตกร้าวของกระเบื้องรั่ว ท่อระเบียงรั่ว การก่อสร้างนั้นง่ายมาก เขย่าอย่างสม่ำเสมอ เพียงฉีดตรงบริเวณที่มีช่องว่าง พันธะอัตโนมัติ ไม่ให้มีช่องว่าง สามารถใช้กับผนังซีเมนต์อิฐแดงที่มีน้ำซึมและโลหะที่เป็นสนิม จะไม่แตกร้าวเมื่อแช่แข็งในฤดูหนาว มันจะไม่ละลายเมื่อถูกแสงแดดในฤดูร้อน สาวๆก็ทำได้ง่ายๆเช่นกัน
บ้านของคุณมีวันฝนตกเสมอหรือไม่ หลังคารั่ว ผนังลอกและเป็นเชื้อรา ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องพูดถึงการใช้เงินกับคนงาน เพียงใช้สเปรย์กันน้ำป้องกันการรั่วซึมเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็นหลังคารั่วห้องน้ำรั่วหรือท่อรั่ว สามารถใช้กับกระเบื้องเหล็กสีรั่วได้อีกด้วย การก่อสร้างนั้นง่ายมาก เพียงฉีดตรงรอยแตกร้าว หลังจากการอบแห้งจะแข็งตัวเป็นแผ่นฟิล์ม มีดไม่สามารถขีดข่วนได้ ทนทานและทนต่อการสึกหรอ พันธะอัตโนมัติ ไม่ให้มีช่องว่าง ป้องกันไม่ให้หลังคาของคุณรั่วซึม
สเปรย์กันน้ำรุ่นใหม่จากเยอรมัน ใช่คุณได้ยินมันถูกต้อง นี่คือสเปรย์ซ่อมแซมรอยรั่วกันน้ำล่าสุดของเยอรมนี สิ่งที่คนอื่นซื้อไม่ได้ด้วยเงิน เพียงสั่งซื้อสินค้ากับฉันวันนี้ เราจะส่งให้ถึงบ้านคุณพร้อมจัดส่งฟรีในราคาที่ถูกที่สุด ที่บ้านมีหลังคารั่วห้องน้ำรั่วท่อรั่วที่บ้าน เพื่อนกับกระเบื้องเหล็กสีรั่ว คุณสามารถแก้ไขได้ด้วยตัวเองตอนนี้ ใช้งานง่าย น้ำรั่วตรงไหนให้ซ่อมตรงนั้น น้ำแข็งจะไม่แตกในฤดูหนาว มันจะไม่ละลายเมื่อถูกแสงแดดในฤดูร้อน เพียงแค่สเปรย์มัน สร้างฟิล์มป้องกันบนพื้นผิว แยกน้ำรั่วได้อย่างมีประสิทธิภาพ จะไม่เป็นอันตรายต่ออาคาร ใช้งานได้จริงและสวยงาม สเปรย์ซ่อมรอยรั่วกันน้ำได้ผลจริง จัดส่งโดยเจ้าของผู้ผลิตต้นทาง ของแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณยังลังเลเรื่องอะไรอยู่ รีบคลิกลิงก์ด้านล่างวิดีโอเพื่อสั่งซื้อ